กลับมาอีกแล้วนะคะกับช่อง Lin Prh นะคะ วันนี้หลินจะมาแชร์ประสบการณ์หรือรีวิว ในช่วงเวลาของการหางาน แล้วก็สมัครงานรวมถึงการเตรียมตัวสัมภาษณ์ของหลินด้วยนะคะ ขอเกริ่นก่อนคร่าวๆนะคะ ว่าตัวหลินเองเนี่ยจบจากคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะคะ เกรดเฉลี่ยเนี่ยไม่ถึงเกียรตินิยมนะคะ แล้วก็ตอนเรียนจบแล้วเนี่ยหลินก็ไป work and travel แล้วก็ค่อยกลับมาหางานทำดังนั้นก็จะมี gap ระยะว่างช่วงหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ก็ไม่ได้ยื่นคะแนนภาษาตอนที่สมัครเข้า Big โฟร์ สาย Consulting ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าคร่าวๆให้ฟังว่า เออทำไมมันแบบมา end up ที่นี่ หรือว่าได้มาทำงานที่นี่นะคะ ก็เผื่อให้เป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังเตรียมตัวหางานรวมถึงเด็กจบใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มหางานด้วยว่าควรจะทำยังไงอะไรยังไงบ้าง อันนี้มาแชร์เฉยๆนะคะ ถ้าใครสามารถเอาไป adapt กับของตัวเองได้ยังไงสามารถเอาไปปรับตามความเหมาะสมได้เลยนะคะค่ะหลินก็ขอเริ่มตั้งแต่ในช่วงของการที่กลับมาจาก Work and Travel แล้วหลินก็มาสมัครงานเลยนะคะ คือช่วงนั้นน่ะหลินกลับมาเนี่ยหลินก็มีการมองหางานตอนที่อยู่ที่อเมริกาไว้นิดนึงแล้ว แล้วก็พยายามดูว่าอยากสมัครอะไร ช่วงไหนงานไหนเปิดรับ เช่นพวก management trainee ในแต่ละบริษัทเนี่ยมันก็จะเปิดรับด้วยช่วงเวลาที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญน่ะหลินอ่ะใช้ช่องทางในการหางานหลักก็คือผ่าน LinkedIn นะคะ เราไม่รู้ว่ามีใครคิดเหมือนเราไหม แต่เรารู้สึกว่าแบบ LinkedIn มันคัดกรองบริษัทที่มาโพสต์หางานไว้ระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็ถ้าเราอ่านแบบ job description ใน LinkedIn แล้วเราเห็นว่า เอ้ย เขาใช้ภาษาดี เขาเขียนชัดเจน นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันก็ดูแบบน่าเชื่อถือแล้วก็ดูดี ส่วนใหญ่ก็เราก็เลยจะหาผ่านช่องทางนี้เป็นหลักนะคะ แต่ว่าคนอื่นก็สามารถหาที่อื่นได้ด้วยนะคะ แต่มันก็จะมีอีกอ่าเราสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของบริษัทนั้นๆ หรือเป็น ติดตามพวกเพจ Facebook นะคะ ไว้ว่าเขามีโพสต์บอกไหมว่าเออช่วงนี้มี management trainee ช่วงนี้รับนะคะ หรือว่ามีตำแหน่งไหนบริษัทไหนกำลังเปิดรับอยู่ เราก็สามารถติดตามเหล่าสิ่งเหล่านี้ค่ะ แล้วก็ไปสมัครเข้าไปได้นะคะ ทีเนี้ยข้อดีของอีกอย่างของ LinkedIn เนี่ย คือพอเราอัปโหลดเรซูเม่ลงไปแล้วอะค่ะ รวมถึงกรอกข้อมูลลงไปแล้ว เวลาที่เราสมัครเนี่ย เราสามารถที่จะเชื่อมผ่าน LinkedIn เวลาสมัครงานได้เลย ดังนั้นมันก็จะชอบดึงข้อมูลบางอย่างไปให้เราแล้ว รวมถึงเอาเรซูเม่ที่เราอัปโหลดอะค่ะ ดึงเข้าไปให้เลยโดยที่เราแบบไม่ต้องกรอกใหม่ทั้งหมด หรือเสียเวลาแบบ rerun ใหม่ทั้งหมด ซึ่งก็เป็นข้อดีอีกอย่างของ LinkedIn นะคะ <laughs> ก็อยากจะบอกเลยว่า LinkedIn สำหรับเราเรามองว่าค่อนข้างสำคัญมาก พยายามอัปเดตแล้วก็ทำโปรไฟล์ให้สวย แล้วก็ใช้การเขียนคำที่แบบเป็น action verb หรืออะไรให้มันแบบดูดี มีการ connect กับคนเยอะๆทำให้เขาเห็นว่า เฮ้ย เรามี connection ที่เยอะนะ แล้วก็มี connection ที่ใหญ่นะ อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็อยากจะฝากถึงแบบว่าคนที่กำลังหางานหรือเด็กจบใหม่ที่กำลังหางานนะคะ คือหลินก็อยากเล่าเหมือนกันว่าช่วงแรกที่หลินสมัครอะหลินก็ค่อนข้างแบบ picky มากแบบเลือกเยอะอารมณ์แบบว่าเฮ้ยฉันจะต้องทำแค่บริษัทนี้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 แบบตำแหน่งนี้นี้เท่านั้นอะไรเงี้ย ซึ่งด้วยความที่ว่าเราเป็นเด็กจบใหม่แล้วโปรไฟล์เราไม่ได้แบบเลิศหรูแบบวูฟ้าขนาดนั้น เราไม่ควรทำตัวแบบหลินนะคะ <laughs> คือคือเลือกก็ดีแต่แต่ก็เขาเรียกว่าอะไรอะเดี๋ยวมันจะแบบพอพอพอเราแบบไม่ได้รับการติดต่อกลับมา หรือว่าเราแบบไม่ผ่านการสัมภาษณ์อย่างเงี้ย self-esteem เรามันจะตกลงเรื่อยๆทุกครั้งที่เราโดนปฏิเสธใช่ปะดังนั้นหลินก็เลยเหมือนกับไปแบบคุยกับพี่หลายๆคน จริงๆแบบอยากจะขอบคุณพี่จริงคนหนึ่งมากเลยนะคะ ที่หลินแบบไปเจอเขาในคลาส marketing อะค่ะเขาก็แนะนำหลินว่าแบบ น้องหลินสมัครไปกี่บริษัท ตอนนั้นหลินตอบไปว่าหลินสมัครไปแค่ประมาณสี่หรือเจ็ดบริษัทเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็ตกใจมากว่าแบบมันน้อยมากนะทำไม you apply แค่นั้น คือความเป็นจริงแล้วอะแนะนำว่าเราอะสามารถ apply ไปหลาย ๆ ที่หลาย ๆ role เลยก็ได้นะคะสำหรับเด็กจบใหม่ที่ไม่รู้จริง ๆ ว่าตัวเองอยากทำอะไรอะคือ apply ไป คืออย่าไปคิดมาก อย่าไปคิดว่าเอ้ยฉันไม่ผ่านฉัน fail หรืออะไรอย่างเงี้ย แนะนำว่าให้คิดซะว่ามันเป็นการฝึกสัมภาษณ์ตัวเองอ่า เอช อาร์ อาจจะได้ยินแล้วไม่ถูกใจสิ่งนี้ แต่หลินมองว่า เอ้ยมันก็จริงนะ อย่างสัมภาษณ์ครั้งแรกคือเราตื่นเต้นมาก เราแบบตอบตะกุกตะกะตะกุกตะกะ แต่อยากจะบอกว่าแบบรอบหลังๆอ่ะ เราแทบจะแบบไม่ค่อยเตรียมตัวเลยอ่ะ เพราะว่าเราชินแล้วว่าโอเค เรารู้แล้วว่ารอบแรกเราตอบไม่ดี รอบนี้เราต้องพัฒนาแบบนี้ เราก็ซ้อมนิดนึงก่อน แล้วก็เตรียมสัมภาษณ์รอบถัดไป ดังนั้นก็อยากจะฝากถึงเด็กจบใหม่ที่หรือคนกำลังหางานนะคะว่า apply ให้เยอะไปเลยแบบว่าเราไม่มีทางรู้หรอกว่า ที่ไหนเขาจะติดต่อกลับมา หรือแบบโปรไฟล์ของเราจะไปโดดเด่นกับอันไหน แต่แต่แต่ก็ไม่อยากจะบอกว่าให้แบบใช้เรซูเม่อันเดียว fit all ทุกบริษัทเหมือนกัน ถ้าอันไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องการจริงๆ อันนี้เป็นแบบสิ่งที่เราแบบ dream for หรือ die for ที่จะเข้าอ่ะ แนะนำว่าแบบตั้งใจทำเรซูเม่ให้มันตรงกับ requirement ของเขา คือไม่ใช่สร้างขึ้นมานะ แต่หมายถึงว่า adapt เนื้อหาค่ะ ให้มันตรงกับคล้ายๆที่เขาต้องการ requirement ที่เขาอยากได้ค่ะ ให้เขาเห็นชัดเจนว่าเรามีนะ อ่ะแล้วก็อาจจะแบบมี cover letters special ลงไป ซึ่งเราว่าส่วนหนึ่งอะ cover letter เป็นตัวแบบ ช่วยแบบดันเรซูเม่เราเหมือนกันนะ เราลองคิดดูดิเปรียบเทียบว่าคนส่งเรซูเม่พร้อมกันเหมือนกัน สองคนเลย ตัดสินใจไม่ได้ใช่ไหมปรากฏคนนึงมี cover letter บอกว่าเฮ้ย ฉันแบบอยากจะทำบริษัทนี้มาตั้งแต่เกิดแล้วอะอะไรประมาณเนี้ย <laughs> เออเวอร์ไว้เขาก็จะแบบเออคนนี้ดูมี potential มากกว่า อาจจะแบบมีคะแนนติ๊กนึง ศูนย์จุดห้า ให้มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ในมุมมองของที่เราคิดเองเนาะ อันนี้ เอช อาร์ มา confirm ได้นะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็จบ part ของการหางานไปแล้วเนาะอาหลินก็จะมาเล่าก่อนว่าหลินมาลงเอยในการเป็น Business Analyst ที่แบบ Consulting ใน Big โฟร์ ได้ยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยหลินน่ะดันไปเห็นงานนี้ใน LinkedIn อ่ะทีนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันก็แอบดูเกินเอื้อมนิดนึงเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่เราเขาเรียกว่าเราจบภาคไทยมา แล้วก็ไม่มีคะแนนภาษาอังกฤษตอนนั้นเลย แต่เราก็รู้สึกว่าคือเราเคยศึกษาเรื่องพวกนี้มาก่อนหน้านี้แล้วว่า เอ้ยเราอะสนใจงาน consult อยู่นะ เพราะว่ามันดูเป็นงานที่ค่อนข้าง challenge แล้วก็เงินหนักอะไรประมาณนี้ เออ แล้วก็ผู้คนดูแบบ sophisticated อะฉันไม่รู้จะพูดคำไหนดี เออ ประมาณนั้น ทีนี้หลินก็เลยแบบ เออ ลอง apply ไปละกัน ตอนนั้นน่ะ ก็ไม่ เอาจริงแบบเป็นการ apply ที่เรารู้สึกว่าเราน่าจะไม่ได้แน่ๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็แต่ก็ลองไง เพราะว่าอยากลองสัมภาษณ์ใช่ปะ อ่ะเราก็ apply ไป พอเรากดไปที่ลิงก์อ่า apply เนี้ย มันก็จะเด้งไปที่หน้าเว็บไซต์ของบริษัทนั้นใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะมีให้เรากรอกข้อมูล แล้วเราก็ลิงก์ตัว LinkedIn ของเราไปกับเรซูเม่เราด้วย ตอนหลินหลินก็แอบยื่น cover letter ไปนะคะ เพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคะแนนภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเขาจะแบบไม่สนใจเราเลย เราก็เลยแบบโชว์ skill การแบบพิมพ์อิงไปนิดนึง แต่จริงๆก็แบบไม่ค่อยได้เรื่องหรอก <laughs> ประมาณนั้น โอเค แล้วทีนี้หลินก็อยากจะพูดถึงเรซูเม่กับการทำ cover letter ขึ้นมาก่อน และเดี๋ยวถ้าใครแบบว่าอยากจะ skip part เนี้ยสามารถข้ามไปดู part การเตรียมตัวการสัมภาษณ์ได้เลยนะคะ ก็ขอเริ่มที่เรซูเม่เลยนะคะเรซูเม่เนี่ยจริงๆอ่ะหลินนะทำไว้สองแบบ คือแบบแรกคือทำแบบ two column อย่างที่ทุกคนเคยเห็นในพวกแบบ Canva หรือแบบทั่วๆไปที่คนส่วนใหญ่ใช้ทำกัน เออหลินก็ทำแบบนั้นอันนึง อีกอันนึงคือหลินทำแบบ เอ ที เอส ซึ่งไม่แน่ใจว่าอันนี้มีคนรู้จักเยอะไหม แต่บางบอกเพื่อนหลายๆคนบางคนก็ยังไม่ไม่เคยได้ยินนะคะ ก็คือมันจะมีหน้าตาประมาณนี้ อันเนี้ยหลินอะก็ได้แนวคิดมาจากคุณพี่นิชาวงศ์นะคะ ขอเยินยอช่องพี่นิชานิดนึง คือแบบ เป็นแบบฉันอยากจะกราบพี่เขามากแบบไม่ได้พี่เขาฉันคงไม่มีความรู้เรื่องอาชีพเยอะขนาดนี้ ประมาณนั้นก็คือทำแบบนี้อะค่ะ ใช้ใช้ใช้ pattern ของพี่นิชา แต่เหมือนกับว่าหลินมองว่าใส่ตามพี่นิชาแล้วข้อมูลหลินยังไม่แน่นอะหลินก็เลยไปลองใช้ search Google ว่าแบบ resume เอ ที เอส ปรากฏหลินก็เจอเว็บไซต์หนึ่งขึ้นมา อันนี้ no spon นะ บอกก่อนคือบังเอิญเจอเอง เราก็เลยแบบลองพิมพ์ข้อมูลเข้าไปกรอกข้อมูลไป แล้วมันดีตรงที่ว่าเว็บไซต์เนี้ยมันชื่อว่าเว็บไซต์ Seatti นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นมาให้ก็คือตัวนี้ คือหลินนะกรอกอะไรก็ตามใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็น experience หรืออะไรก็ตาม มันจะมีคำที่แบบเป็นตัวช่วยขึ้นมาว่า เฮ้ย คนส่วนใหญ่ที่ทำตำแหน่งเนี้ยเขาทำหน้าที่อะไรกันบ้าง คือมันมีแบบ action verb มา เราก็เหมือนกับเอามาใส่แล้วก็ adapt เป็นของตัวเองทำให้การทำ resume เป็นภาษาอังกฤษของเราเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วก็มันก็จะมีให้เราเลือก template ค่อนข้างเยอะแล้วก็หลากหลายใช่ไหมคะ แต่ว่าแบบถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นน่ะ ตอนที่ต้องดาวน์โหลดเป็น พี ดี เอฟ หรือเป็นไฟล์ Word ออกมา หลินเสียเงินประมาณ เจ็ดสิบ บาทหรือ หนึ่งร้อย บาทไม่แน่ใจ แต่หลินบอกเลยว่าหลินรู้สึกว่ามันคุ้มมากนะ เพราะว่าแบบ เราไม่ต้องมาตั้งนั่งจัดแบบ template เอยมานั่งเช็ค grammar หรือแบบเขาเรียกว่าอะไร มานั่งเอ่อหาคำ action verb ที่มันเหมาะสมจริงๆอะไรเงี้ย ซึ่งซึ่งเว็บนี้ก็ก็ขอขอบคุณเขานิดนึง รู้สึกว่าแบบเออ มันเป็นอะไรที่เหมาะสม ก็แนะนำให้ใครที่แบบไม่อยากจะแบบมานั่งนั่งเทียนขึ้นมาจากแบบไม่มีอะไรเลย ก็ลองใช้เว็บไซต์นี้ดูได้นะคะ ก็สำหรับส่วนของ cover letters นะคะ หลินก็จะดูในช่องของคุณ มิก้าคิมค่ะ อันนี้คือช่องของคุณมิก้าคิมนะคะ หลินก็แบบไปนั่งดูว่าแบบเขาแนะแนวการเขียนมาดีมากนะ สามารถเอามาเป็นแบบคล้ายๆ template คร่าวๆว่าต้องเขียนยังไง แล้วเราก็มา adapt ว่าแบบเออของเขาอาจจะเขียนแบบเชิงมีประสบการณ์การทำงานแล้ว แต่เราก็มาเขียนในแง่ของแบบเด็กจบใหม่ที่ทำกิจกรรมแข่งเคสหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็เอา adapt เข้าไป แล้วก็หลินก็มาปรับ มีความแบบ passion ที่จะทำให้กับ ตำแหน่งเนี้ยมันตรงกับ requirement ของเขา แม้ว่าแบบบางทีเราอาจจะยังไม่มีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเนื่องจากไม่มีคะแนนภาษาอังกฤษเนาะ ก็เลยอยากจะโชว์ skill ว่าการสามารถสื่อสารอิงได้นะ แล้วก็หลังจากที่หลิน submit application เข้าไปในเว็บไซต์นะคะ ภายในประมาณ สอง วันน่ะ มันก็จะมีอีเมลกลับมา มันก็จะเป็นการสัมภาษณ์รอบแรกเนาะ เป็นการสัมภาษณ์แบบ Ai interview อ่ะ ทีนี้ Ai interview มันก็จะมีความยากตรงที่ว่ามันไม่มีคน มันสัมภาษณ์กับกล้อง ไม่ใช่กล้องอะแต่เหมือน เขาเรียกว่าอะไร เหมือนอัดวิดีโอตอบคำถาม ซึ่งคำถามแม่งโคตรเยอะ <laughs> แบบจำได้ว่าแค่ตอบ คำถามอย่างเดียวก็ประมาณแบบครึ่งชั่วโมง เหนื่อยมากอะแล้วหลังจากตอบคำถามมันก็จะมีเกม logic ให้เล่น ซึ่งจริงๆ อันเนี้ยรู้สึกว่าการสมัครงานสมัยเนี้ย หลายๆ management trainee หลินก็เห็นนะว่ามันจะเป็นจะจะมีเกมให้เล่นหรืออะไรเงี้ยเพื่อทดสอบ logic หรืออะไรของเรา อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าทำไม พอเราทำ เอ่อไอ้เจ้าตัว Ai interview เสร็จแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะมีแบบผลออกมาบอกเลยนะว่าเราเป็นแบบไหนประมาณไหน เอาจริงๆเราว่าผลที่เขาส่งกลับมา มันก็แอบเป็นตัวแบบชี้คร่าวๆแล้วนะว่าแบบเรา fit กับ role นี้ไหมนึกออกไหม อย่างเช่นแบบบางคนผลออกมาบอกว่า เอ้ยชอบทำงานแบบเดี่ยวๆ อ่ะ มันก็อาจจะไม่เข้ากับการทำสาย consult ไหมที่ต้องทำเป็นโปรเจกต์ทำเป็นกลุ่มทำทำงานร่วมกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะพอเดาได้นิดนึง แต่อย่าเพิ่งไปแบบ ตีฟูมตีไฟว่าเฮ้ยเราได้แบบนี้เราไม่ได้แน่เลย อย่าอย่าเพิ่งใจเย็นๆ รอรอให้ชาติติดต่อกลับก่อน <laughs> นะคะ ก็ประมาณนั้น ก็ขอเจาะลึกในส่วนของการสัม เอ ไอ รอบแรกนิดนึง คำถามมันก็จะมีประมาณแบบประมาณ แปดถึงเก้า คำถามนะคะ แล้วก็การที่เราตอบเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับการโฟกัสของเราเลย อย่างเช่นแบบเราควรจะระวังให้ดีว่าเขาถามเราจริงๆกี่คำถาม เราตอบครบไหม ตอบตรงไหม แนะนำว่าให้มีสติจดก็ได้มั้ง หมายถึงว่าจดคร่าวๆอะค่ะว่าแบบคำถามจริงๆเราตอบครบไหม เพราะว่ามันจะมีเวลาหลังจากที่เราอ่านคำถามหนึ่งนาทีในการเตรียมตัวเหมือนกัน ดังนั้นก็เตรียมตัวให้ดีตอบให้ดี แล้วหลังจากที่ตอบคำถามเสร็จแล้ว พักสมองนิดนึงก่อนที่จะไปทำเกม logic ก็ได้เหมือนกันนะคะ จะได้แบบไม่ไม่ได้คะแนนน้อยหรือว่าทำพลาดอะไรอย่างเงี้ย อ่ะหลินก็อยากจะเล่าเพิ่มเติมว่าในส่วนของการที่หลินเตรียมตัวก่อน Ai interview อะหลินเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ หลินดู YouTube เยอะมาก ดูเลยว่าโอเค การ interview การตอบคำถามแต่ละอย่างมันเป็นยังไงบ้างหลินเดี๋ยวหลินจะชูขึ้นมานะคะว่าแบบเออ คนนี้คือคนที่แบบยูทูบเบอร์ที่หลินรู้สึกว่าเขาแนะนำการให้สัมภาษณ์ หรือการแบบ interview ได้ดีมาก แบบเป็นการตอบคำถาม แล้วก็เขาก็สอนเราด้วยว่าเราต้องสังเกตอะไรยังไง ซึ่งหลินว่าลองไปฟังคนกลุ่มนี้เยอะแล้วลองทำตามที่เขาบอก หลินว่ามันแบบค่อนข้างช่วยเยอะมากอะค่ะ โอเคค่ะ ก็หลังจากที่เราผ่าน interview รอบแรกกับ เอ ไอ ไปแล้วเนาะ เอช อาร์ โทรมาบอกวันนั้นจำได้เลยว่าดีใจมากแบบโคตรโคตรว่าแบบ เอ้ย มีแบบ รอบต่อไปนะ เราจะได้ไปสัมภาษณ์แบบ case interview กับคนนะ เราแบบ เฮ้ย ดีใจมาก ตอนนั้นแบบ เขาแบบ เป็น firm ที่อยากเขาเรียกว่าอะไรอยากเข้าด้วยแหละ ไม่ใช่อะไร เราก็ต้องเตรียมตัวหนักมากอะเพราะว่าในส่วนของ case interview อะในความคิดของเรานะ มันมันมันคือการแบบ ตอบคำถามธุรกิจ หรือแบบแก้ปัญหาโจทย์ธุรกิจอะซึ่งมันก็คล้ายๆการแข่งเคส แต่ว่าเป็น feel แบบเป็นการ discuss ระหว่างคนสองคนว่า เฮ้ย ถ้าเจอปัญหานี้จะแก้ยังไง อันนี้คือได้ยินจาก การไปงาน Discover Consulting มาเขามีมี partner คนหนึ่งคุยกับเรา แล้วเขาบอกว่า จริงๆ การเตรียมตัวของ Case Interview อะเตรียมเยอะไปก็ไม่ได้ดีนะ เพราะว่าเราจะไปจำคำตอบที่มันเป็น pattern ซึ่งบางอย่าง pattern ไม่สามารถใช้ได้ ดังนั้นเขาบอกว่าให้เตรียมแต่พอดีก็คือ เตรียมแบบรู้ว่า pattern ในการตอบคร่าวๆคืออะไรบ้าง แล้วก็ช่วย adapt ในสิ่งที่เป็นความคิดของเราลงไปด้วย เออ ประมาณนี้ <laughs> คร่าวๆนะคะ อ่ะโม้ไปเยอะแล้ว กลับมาฟังก่อนว่า แล้วตอน case interview เราโดนอะไรหรือแบบเจออะไรบ้างนะคะ เขาก็จะมีเมลส่งมาบอกเลยแล้วว่า เฮ้ย เดี๋ยวจะมี case interview กับคนนี้ เวลานี้นะ dress code เป็นยังไง แต่ตอนนั้นเราสัมออนไลน์เนาะผ่าน Zoom แต่ก็ต้องแบบมี dress code นะคะ อ่ะ แล้วพอถึงวัน interview เราก็ ตื่นเต้นมากตอนนั้นนะพูดเลยเพราะว่าแบบไม่เคยทำ case interview แบบมาก่อนเป็นครั้งแรกเลย เราก็แบบมีการคุยกับคนที่สัมภาษณ์เรานะคะ แล้วก็บรรยากาศตอนนั้นคือแอบแบบ เราก็แอบเครียดนิดนึงพอเราตอบพอเรารู้ตัวว่าเราไม่รู้ในคำถามที่เขาถามมา แล้วเราก็ตอบผิดด้วยในสิ่งที่เขาถาม แต่เราก็เหมือน feel แบบยอมรับตรงๆว่าเราพูดตรงนะว่าเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วทำยังไง แต่ถ้าเกิดให้เวลาเราไปหาเราหาได้เว้ย เออ มันหน้าหนึ่งอะไรประมาณนี้ ในที่สุดเราก็สัมเสร็จไปประมาณใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที โดยที่ครึ่งชั่วโมงแรกอะค่ะ จะเป็นเกี่ยวกับการแบบสัม case interview แล้วก็ สิบห้า นาทีหลังก็จะเป็น feel แบบคุยถึงแบบคล้ายๆ personality ของเราเป็นยังไง หรือแบบ attitude toward บริษัท มองเรามองบริษัทยังไง คิดว่า บริษัทจะเข้ากับเราไหมอะไรประมาณเนี้ยเขาเขาก็จะดูว่าเราตอบยังไงประมาณนี้นะคะ ก็หลังจากที่ผ่านไป ก็เลยอยากจะมาแชร์ค่ะว่าหลินเตรียมตัวยังไง <laughs> ตลกเลยวะ เอาเป็นว่า ตอนแรกอะ เราก็เตรียมที่เนื้อหาก่อน เราขอแบ่งเป็นสอง part เนาะคือวิธีการเวลาการคุยในการสัม case interview เป็นยังไงกับ สอง เตรียมเนื้อหาใช่ไหมคะ ก็เราขอพูด part แรกก่อนก็คือวิธีการทำเพราะเรายังไม่เห็นภาพเลยว่าเฮ้ย case interview เป็นยังไง ไม่เคยรู้เรื่องเลย ไม่เคยมีคนพูดถึงอ่ะ เราก็จะไปเปิดคลิป YouTube เนาะโอเค ปกติแล้วการทำ Case interview เนี่ยทำยังไงบ้าง อ่ามีคลิปจำไม่ได้แล้วว่าคลิปของใคร แต่เดี๋ยวเราหาแล้วเราจะขึ้น reference ตรงนี้เป็นลิงก์นี้ให้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างด้วย เขาก็จะโชว์ให้เห็นว่า โอเค มันก็จะมีผู้สัมภาษณ์ใช่ปะถามคำถาม แล้วก็จะมีเราที่โดนสัมภาษณ์เป็นคนตอบ ทีนี้มันก็จะมีว่าเขาก็จะเหมือนจับเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังก่อนว่า เฮ้ย เหตุการณ์ปัจจุบันเป็นยังไง แล้วสิ่งที่ธุรกิจนี้ต้องการแก้ไขคือแบบนี้ ในมุมมองของคุณ คุณต้องแก้ยังไงบ้าง อ่า ประมาณนี้ใช่ปะ เราก็จะมีโอกาสที่จะถามกลับได้ด้วยเว้ย แบบถามในสิ่งที่เราอยากรู้ก่อนที่จะวิเคราะห์ เออ แล้วเขาก็จะมี feel แบบมีกระดาษ มีจด มีโน้ตว่า โอเค ผู้สัมภาษณ์เราเขาบอกอะไรมาบ้าง เราก็จดคร่าวๆ แล้วเราก็แบบ เอ้ย ถ้าเรา ถ้าเขาถามคำถามเนี้ย เราอยากแก้ส่วนเนี้ย เราก็ต้องอยากรู้สิ่งนี้ด้วย ให้ถามกลับ เออ มันต้องมีแบบเชิง มีอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เดี๋ยววางคลิปลิงก์ให้ดู แล้วก็ไปลองศึกษานะว่าเขาทำยังไง แต่ประมาณนั้นแหละค่ะ ก็คือแบบเราสามารถที่จะถามกลับได้ ขอเวลาได้ ถ้าแบบเวลาคิดไม่พอ หรือปรึกษาเขาได้ด้วยนะ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าจะตอบได้แค่ไหน ประมาณนี้ค่ะ คร่าวๆของ เอ่อ เขาเรียกว่านะ environment หรือบรรยากาศในการทำ case interview เนาะ ต่อมาจะเป็นในการเตรียมส่วนของเนื้อหานะคะ อันนี้ก็จะบอกเลยว่าโชคดีมากที่ตอนอยู่มหาลัยมีการแข่ง case business แบบไปแข่ง มันก็เลยแบบพอรู้ว่าเออวิธีการแก้ปัญหาคร่าวๆมันต้องเริ่มจากอะไรยังไงก่อนบ้างใช่ไหมคะ แต่สำหรับคนที่ไม่รู้เนี่ย แนะนำว่าลองเข้าไปอ่านพวกแบบ case study ของแบบเอ่อ Harvard Business School ที่แบบ Harvard Business Review ที่เขาออกมาเป็นแบบเป็น paper หรือเป็นอะไรออกมาให้เห็นน่ะ ลองฝึกอ่านคร่าวๆก่อน วิธีการอ่านก็ลองอ่านดูว่าโอเคบทความนั้นน่ะเป็นยังไง แล้ว ซี อี โอ หรือคนในนั้น หรือทางแบบ management เขาแก้ปัญหายังไง ลองดูซิว่าเขาหา root cause ยังไงก่อน แล้วพอเขาหา root cause ได้แล้วอ่ะ เขาเริ่มแก้ปัญหาจาก root cause ยังไง แล้ว finally ผลลัพธ์เป็นยังไง อ่ะ ทีนี้เวลาอ่านพวกเนี้ย มันจะมี solution ค่อนข้างหลาย solution มากเว้ย ดังนั้นน่ะ มันไม่มี solution ไหนถูกหรือผิด ในการลองคิดดิในชีวิตจริงอ่ะ มันไม่มี solution ไหนถูกหรือผิด มันอยู่ที่ว่าแบบ เออทำแล้ววัดผลหรือความเป็นไปได้อันไหนมันมากกว่ากัน แล้วเขาก็จะเลือกทำอันนั้นถูกต้องไหม เออ เราก็จะพยายาม get ให้ได้ว่า อ๋อ มันเป็นแบบนี้นะ เออ หรือมีอีกวิธีหนึ่งที่เราอยากจะฝึกได้เลยนะคะ ก็อยากจะแบบสรรเสริญบริษัทของฉันเอง บริษัทของฉันเองเนี่ย มีแบบการให้ทำแบบ case interview โดยการที่เราอะเข้าไปในเว็บไซต์ของบริษัทได้เลยใช่ปะ แล้วเขาก็จะมีเคสมาให้เรา แล้วเราก็จะแบบสามารถพิมพ์คำตอบที่เราคิดออกไปได้ แล้วพอกด submit ไปมันก็จะมีขึ้นมาว่า เอ้ย นี่คือ good answer นะ นี่คือ better answer หรือ best answer something จำไม่ได้ ซึ่งเรามองว่ามันค่อนข้างไม่ค่อนข้างแม่งโคตรดีเลย เพราะว่าแบบมันทำให้เราเห็นภาพว่าเออเราฝึกแก้ปัญหานะ เออแล้วแบบวิธีแก้ปัญหาหรือการตอบเนี่ยมันควรตอบยังไงใช่ปะ ก็นั่นแหละค่ะสรรเสริญมาก ปรบมือให้หน่อย <laughs> นี่ก็จะเป็นการเตรียมคร่าวๆเนาะก็สรุปนิดนึง อย่างแรกคือดูคลิป YouTube ก่อนว่า environment ในการสัมภาษณ์บรรยากาศในการสัมภาษณ์เป็นยังไง สอง ฝึกเคสดูว่าวิธีการหา root cause หา solution แล้วก็ แก้ปัญหาเขาทำยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็น สอง สิ่งหลักๆ ที่หลินใช้ในการเตรียมตัวในการสัม case interview นะคะ แล้วก็ สุดท้ายเลยก็ง่ายๆ พูดกับตัวเองค่ะ คุยกับกระจก ก็สำหรับหลังจากที่หลินนะสัมภาษณ์กับคนเรียบร้อยนะคะ หลินก็ รอสักพักหนึ่งแล้วก็ได้รับสายจาก เอช อาร์ ว่าโอเค แบบว่าเออเขาจะส่ง offer มาให้ เย้ ได้แล้ว <laughs> ได้งานแล้ว <laughs> ก็ค่อนข้างแบบว่า เรื่องราวก็เป็นแบบนี้แหละทั้งหมดที่ที่ที่เป็นมาประมาณเนี้ยที่หลินแบบเตรียมตัวอะไรเงี้ย ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เด็กจบใหม่ หรือคนที่กำลังหางานว่า เอ้ย อย่าท้อ มัน มันไม่ใช่ว่า เราไม่เก่งหรือเราไม่ดี มันแค่เราไม่ตรง requirement เขา <laughs> ซึ่งมันไม่ได้แปลว่าเราไม่เก่งหรือเราไม่ดีเว้ย get ปะ หรือแบบเขาสัมแล้วเขาแบบ เอ้ย requirement เราก็ตรง แต่แบบ attitude เราอาจจะไม่ตรงกับบริษัทนั้นก็ได้เว้ย ซึ่ง มันใช่เรื่องผิดไหม ก็ไม่ใช่ อะไรคือตัวตัดสินว่า attitude เราผิดอะถูกต้องปะ เออ ดังนั้นแบบ ช่วงหางานแม่งเป็นช่วงที่ self esteem ต่ำมากๆ แล้วก็ทุกครั้งที่โดนปฏิเสธเข้าใจเลยว่าแบบ การที่เรา โดนปฏิเสธบ่อยๆอะ ความมั่นใจในตัวเองมันลดลงตลอด แล้วมันก็จะแบบ ค่อนข้างโทษตัวเองบ่อยๆ ซึ่งแบบ แกอย่าไปแบบจมปลักกับตรงนั้นเลยเว้ย แก แกมองที่ตัวเลขที่แกสมัครดีกว่า ว่าเฮ้ย วันนี้ฉันสมัครเกินสิบที่หรือยัง ถ้ายังไปสมัครเพิ่ม เออ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบช่วยให้โฟกัสได้ดีขึ้น แล้วก็ mental health แบบดีขึ้นอะไม่ไม่ไม่ต้องมาแบบนั่งกังวล หรือรอ เอ้ยมันยากแหละที่จะแบบ เฮ้ย เราไปโฟกัสอย่างอื่น ไม่มาสนใจว่า เอช อาร์ จะโทรมาไหม เอช อาร์ บริษัทนี้จะโทรกลับมาไหม หรือผลจะเป็นยังไง มันยากเว้ย มันยาก เพราะยังไงอะ at the end of the day อะเราก็มานั่งเช็คอยู่แล้วว่า เฮ้ย มีเมลไหม มีคนโทรมาหาเราไหม หรืออะไรยังไง แบบผลในเว็บไซต์เป็นยังไง มันยาก แต่ก็อย่างที่บอกว่าทำอย่างอื่นไปด้วย สมัครที่อื่นไปด้วย ลองสัมเยอะๆ จนลืมไปเลยว่า เฮ้ย กูสัมบริษัทนี้ด้วยเหรอ อะไรประมาณเนี้ย มันก็จะช่วยมากขึ้น อันนี้ใน point of view ของเรานะ ดังนั้นแบบ ใครสามารถคิดยังไงหรือแบบ มีแนวทางยังไงก็มาแชร์กันได้นะคะ แบบเป็นกำลังใจให้กันและกัน เราจะแบบหางาน แล้วก็ได้งานทำไปด้วยกันนะคะทุกคน โอเค ก็คร่าวๆหลินก็มีแค่นี้แหละค่ะ แล้วก็เดี๋ยวหลินจะแชร์ลิงก์ที่หลินคิดว่ามีประโยชน์ แล้วก็ที่หลินใช้ในการแบบเตรียมตัวสมัครงาน เตรียมตัวสัมภาษณ์งาน รวมถึงแบบ ลิงก์ที่หลินหางานต่างๆ พวกนี้ด้วย แล้วก็ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนที่กำลังหางานหรือเด็กจบใหม่ด้วยนะคะ ใครมีคำถามสงสัยยังไงก็ถามทิ้งไว้ได้เลย หรือแบบ ดี เอ็ม โซเชียลมีเดียมาก็ได้ หลินจะพยายามตอบ แต่อย่างที่บอกว่าสาย consult คืองานหนักมากนะคะ หลินก็จะแบบพยายามตอบให้เร็วที่สุดเนาะ ก็ คลิปต่อไปหลินอาจจะมาแบบนั่งรีวิวว่าเออสายอาชีพ consult เนี่ยทำมาแล้วเป็นยังไงบ้าง อยากจะอยากจะมาเล่าให้ฟังเหมือนกัน เพราะว่ารู้สึกว่ามันมันทำให้ เขาเรียกอะไรนะจะได้ทำให้คนที่อยากจะเข้ามาได้เห็นมุมมองด้วยว่า เอ้ย มันจะเหมาะกับที่เราสมัครเข้ามาไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย